เช้านี้น้องมาลัยกินอาหารไม่อย่างอร่อยเลยนะคะทุกคน น้องจะได้ไปอยู่บ้านใหม่ มีเพื่อนใหม่ มีความสุข กินเยอะๆได้นะน้องมาลัย น้องมาลัยสุดหล่อของแม่แดงกินเยอะเลยนะครับ อืม อ่ะนี่เลยค่ะ นี่ กินเยอะๆเลยนะครับน้องมาลัย ไม่อยู่นี่ลูก ไม่อยู่นี่น้อง กินเยอะๆเลยครับ เงี้ยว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  เงี้ยวจ้าจ้า กินให้อิ่มเลย เมื่อคืนนะคงจะหิวหนได้ลุกมาปลุกแม่อยู่หลายครั้งนะคะ แต่ว่าไม่ง่วงมากเลยก็เลยไม่ได้หยิบ หยิบอาหารมาให้น้อง น้องดูสดใสสดชื่นมากเลยค่ะ นี่ลูกนี่ โอ้อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วก็ไปโซนเก่าครับ จ้าจ้าจ้า อืม